สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว บ้านเจ้าสัว 15 ฮวงจุ้ย กระตุ้นตำแหน่งทรัพย์ คลิปนี้นะคะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ 15 เคล็ดลับปรับฮวงจุ้ยให้เป็นบ้านเศรษฐีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ มาดูกันที่เคล็ดลับแรกเลยค่ะ นั่นก็คือตำแหน่งด้านหน้าบ้านนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วควรจะเป็นลานกว้างๆ โดยตำแหน่งนี้จะดึงดูดโชคลาภมาจากทุกที่ทุกทาง อาจจะทำเป็นลานจอดรถหรือสนามหญ้ากว้างๆก็ทำได้ค่ะ มาถึงเคล็ดลับที่2นะคะ ทางเดินมังกรค่ะ ในส่วนของทางเดินตั้งแต่ประตูรั้วไปถึงประตูเข้าบ้านนะคะ ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยเรียกว่าตำแหน่งปากมังกร ในการเดินเข้าบ้านควรจะเป็นทางที่ราบเรียบต่อเนื่องกัน จะทำให้พลังงานไหลเข้าบ้านได้อย่างต่อเนื่อง ราบรื่น ไม่สะดุด ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีเลยล่ะค่ะ เคล็ดลับที่3นะคะ ตำแหน่งมังกรเขียว นั่นก็คือตำแหน่งด้านขวาของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ควรจะมีพลังน้ำในการกระตุ้นในเรื่องของทรัพย์สิน มีพลังงานหยางในการเคลื่อนไหวของธาตุน้ำและธาตุลม ด้านหน้าหรือด้านขวาของตัวบ้านอาจจะมีน้ำตกน้ำพุ หรือว่าบ่อปลา โดยตกแต่งให้สวยงามเป็นรูปทรงมนๆ ห้ามเกิดเหลี่ยมมุม โดยเฉพาะแหลมมุมที่แทงเข้าหาตัวบ้าน ถือว่าผิดหลักฮวงจุ้ยอย่างแรงเลยนะคะ เพิ่มเติมด้วยสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลหรือตุ๊กตาสัตว์คู่รัก หรือพลังแห่งสีสันดอกไม้ ทำให้นำโชคลาภและความสุขมาเยือนอยู่ตลอดเวลาค่ะ เคล็ดลับที่4นะคะ ด้านหลังของบ้านควรจะเป็นต้นไม้ หรือด้านหลังอาจจะเป็นอาคารสูง บ้านของเพื่อนบ้าน หรือออกแบบตัวอาคารบ้านของเราเอง ให้ด้านหลังสูงและกว้างกว่าด้านหน้าก็จะดีค่ะ ในลักษณะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถือเป็นลักษณะบ้านที่ดีที่สุดเลยนะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยจะทำให้เก็บทรัพย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ เคล็ดลับที่5นะคะ ประตูมังกร ควรจะมีขนาดที่ใหญ่ สมดุล และเหมาะสมกับตัวบ้าน ยิ่งบ้านใหญ่ประตูก็ยิ่งต้องใหญ่ด้วยค่ะ หรือถ้าบ้านใหญ่และประตูบ้านเล็กไม่สมดุลกับตัวบ้าน ในทางฮวงจุ้ยนะคะ จะทำให้โชคลาภเข้ามาได้น้อย การเงินติดขัด การงานก็ถดถอย ขนาดของประตูบ้านที่อยากจะแนะนำก็คือ ด้านกว้างควรมีขนาด 89 เซน 107 เซน หรือ 128 เซนค่ะ ส่วนความสูงก็ให้เลือกตั้งแต่ 198 เซน 216 เซน หรือ 233 เซนก็ได้นะคะ มาถึงเคล็ดลับที่ 6 ค่ะ บ้านไหนที่มีประตูเข้าบ้านเป็นประตูใหญ่ และมีประตูเล็กๆติดต่อกับตรงที่มีที่จอดรถ ควรที่จะเลือกเดินเข้าประตูใหญ่จะดีที่สุดค่ะ เนื่องจากทางฮวงจุ้ย ทิศทางนี้จะเป็นทิศทางมงคล สำหรับดวงชะตาของผู้อยู่อาศัยแล้ว การเลือกตำแหน่งองศาต่างๆ ในการกำหนดตำแหน่งประตูเข้าบ้านสำคัญมากๆ หากเลือกผิดทิศ อาจส่งผลให้บ้านนั้นอยู่แล้วเกิดคดีความ ครอบครัวแตกแยก มีรายจ่ายด้านสุขภาพสูง รวมทั้งหน้าที่การงานอาจถดถอยได้อีกด้วยนะคะ เคล็ดลับที่ 7 ค่ะ ตำแหน่งเก็บทรัพย์ เมื่อเดินเข้าไปในตัวบ้าน ควรมีตำแหน่งในการเก็บทรัพย์ ซึ่งอาจเป็นห้องนั่งเล่นเมื่อเปิดประตูเข้ามา หรือจะทำเป็นโถงกว้างๆก็ได้เช่นกัน และต้องมีผนังมารองรับสายตาเสมอ หลายบ้านที่เปิดประตูเข้าไปแล้วเห็นโต๊ะรับประทานอาหารเลย หรือว่าจะเห็นในส่วนหลังบ้าน เห็นบันไดหลังบ้านเลย อย่างนี้ถือว่าผิดหลักฮวงจุ้ยมากๆเลยนะคะ อาจจะทำให้ถูกหลอกถูกโกงได้ ดังนั้นเวลาเปิดประตูเข้าบ้านมาแล้ว ให้เจอโถงกว้างๆ และเปิดเข้ามาทุกครั้ง ให้เจอผนังทึบเสมอ โดยที่ผนังนั้นเราอาจจะตกแต่งด้วยภาพสวยๆ ภาพวิว ภาพที่เป็นมงคล หรือเป็นภาพบุคคลที่เราเคารพก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เคล็ดลับที่ 8 ค่ะ ผนังของบ้านควรมีส่วนที่เป็นผนังมากกว่ากระจก บ้านสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นพระราชวังหรือว่าบ้านเศรษฐีรวยๆ จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วจะทำเป็นผนังบ้านสวยๆในการตกแต่ง ไม่ว่าจะตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ หรือว่ารูปภาพใหญ่ๆสวยๆ แต่ว่าบ้านปัจจุบันหลายๆบ้านมีการติดกระจกรอบบ้าน ซึ่งเป็นผนังกระจกมากกว่าผนังปูน หรือผนังทึบด้วยซ้ำ ทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นพลังงานที่ไม่ดีค่ะ ส่งผลให้มีรายจ่ายมากขึ้น เสียสมดุลด้านความมั่นคงทางธุรกิจ และยังทำให้การค้าที่มีถดถอยอีกด้วยนะคะ มาถึงเคล็ดลับข้อที่ 9 ค่ะ การทาสีบ้าน บ้านเศรษฐีจะทาสีบ้านให้สวยงามอยู่เสมอ ถ้าเราสังเกตดูนะคะ จะเห็นได้เลยว่าบ้านเศรษฐีส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรที่เราทาสีไว้ให้ดูใหม่ดูสดอยู่เสมอ จะไม่ค่อยมีรอยแตกร้าว หรือปล่อยให้ต้นไม้รกครึ้ม หรือปล่อยให้สีเก่า แนะนำให้มีการทาสีใหม่อยู่ทุก 5 ปี ถ้ามีรอยร้าวหรือรอยแตกให้รีบซ่อมโดยทันทีค่ะ เคล็ดลับที่ 10 นะคะ การตกแต่งด้วยของเป็นคู่ การตกแต่งแบบนี้จะช่วยเพิ่มพลังแห่งความรัก ความสุข จะนำมาซึ่งความสำเร็จทุกๆด้าน เช่น เราอาจจะตกแต่งเป็นตุ๊กตาคนคู่ โซฟาคู่กัน หรือจะเป็นเก้าอี้วางคู่กันก็ได้ค่ะ เคล็ดลับข้อ 11 ค่ะ ตำแหน่งวางก้อนหิน การวางก้อนหินนั้นเป็นไปเพื่อเพิ่มพลังของทรัพย์สินค่ะ เพราะว่าก้อนหินถือว่าเป็นธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุที่มีความมั่งคั่งและมั่นคงมากที่สุด ดังนั้นบ้านเศรษฐีส่วนใหญ่จะมีการตั้งก้อนหินก้อนใหญ่ๆเอาไว้ ในตำแหน่งองศาของธาตุดิน นั่นก็คือในทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยให้เราวัดตำแหน่งนั้นจากตรงตำแหน่งของตรงกลางที่ดินที่บ้านเราตั้งอยู่นั่นเองค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 12 นะคะ ตกแต่งด้วยธาตุทองในทางทิศตะวันตก จะช่วยในการเพิ่มพลังแห่งเงินตราให้เป็นมหาเศรษฐีได้ ด้วยการตกแต่งธาตุทองในทิศตะวันตก หรือบริเวณกลางบ้าน อาจจะเป็นแจกันสีทองใบหรูก็ได้ ประติมากรรมต่างๆที่ทำจากธาตุโลหะก็ได้ หรือแม้กระทั่งการใช้สีทองในการตกแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมอนสีทอง โซฟา หรือว่าอาจจะเป็นผ้าม่านก็ใช้ได้นะคะ เคล็ดลับ 13 ค่ะ ตำแหน่งการวางประตูนะคะ เปิดประตูทุกบานให้เจอผนัง จะสะท้อนถึงความมั่นคงในชีวิต เมื่อเปิดประตูมังกรเข้าบ้าน หรือเข้าไปในห้องต่างๆแล้ว ควรจะเปิดประตูผนังที่มีการตกแต่งสวยๆ การเปิดประตูเข้าไปแล้วเจอหน้าต่าง ระเบียง หรือเปิดเข้าไปแล้วเจอประตูอีกด้านหนึ่ง จะทำให้หาเงินได้เท่าไหร่ ก็มีแต่จ่ายออกไปมาก จนบางคนอาจจะจ่ายมากกว่าหาได้ จนอาจเป็นหนี้ได้เลยค่ะ เคล็ดลับถัดมาเคล็ดลับข้อที่ 14 นะคะ ตำแหน่งรอบบ้านของเศรษฐี หรือคนที่จะเป็นเศรษฐีนั้น ควรจะล้อมรอบด้วยพลังแห่งธาตุไม้ การที่เรามีต้นไม้ ซึ่งเป็นพลังแห่งธรรมชาติ ต้นไม้ที่ตกแต่งสวยงามเป็นระเบียบ จะช่วยเสริมดวงให้มีสุขภาพดี และทำให้เจริญรุ่งเรืองไม่มีวันตกต่ำเลยค่ะ และเคล็ดลับสุดท้ายข้อที่ 15 นะคะ ตำแหน่งลมและทิศทางลมสำคัญที่สุดเลยค่ะ ควรมีลมพัดเย็นสบาย อากาศถ่ายเทดี ทางหลักฮวงจุ้ยแล้วถือว่านำมาซึ่งโชคลาภที่ดีมาให้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะคะ เมื่อฟังอย่างนี้แล้วก็ลองเช็คลิสต์ดูค่ะ ว่าบ้านที่เราอยู่อาศัยในตอนนี้นั้น ตรงกี่ข้อ และมีข้อไหนที่เราสามารถปรับให้คล้องจองกับฮวงจุ้ยบ้านเศรษฐีได้ ก็ลองปรับดูเพื่อความสบายใจและความเป็นมงคลของตัวผู้อยู่อาศัยเองนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด 15 ฮวงจุ้ยบ้านเจ้าสัว กระตุ้นตำแหน่งทรัพย์อย่างดีเลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ